คนที่เชื่อมั่นในตัวตนเองมากเกินไป เป็นคนที่โดดเดี่ยวอ้างว้างที่สุดครับ ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แต่หากมากเกินไปจนปิดกั้นความคิดของผู้อื่น อาจจะกลายเป็นดาบสองคม คนที่มั่นใจจนเกินไปนะครับ มักจะไม่ฟังคำเตือนของคนอื่น ไม่ยอมรับคำแนะนำและเชื่อมั่นว่าตัวเองถูกอยู่เสมอ จนท้ายที่สุดแล้วนะครับ เมื่อล้มลงก็ไม่มีใครคอยพยุงขึ้นมา ความอ้างว้างไม่ได้เกิดจากการอยู่คนเดียว แต่เกิดจากการที่ปิดกั้นตนเองจากผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวครับ โดยซูซูนะครับเป็นนักปราชญ์และนักคิดในยุคโบราณของประเทศจีนที่เป็นที่รู้จักจากแนวคิดที่เน้นถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลระหว่างปัญญาและความสัมพันธ์ของมนุษย์ คำสอนของเขาเตือนให้คนมีสติไม่หลงในตัวเองจนขาดความเชื่อมโยงกับสังคม แนวความคิดนะครับของเขาจะถูกส่งต่อมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังใช้ได้จริงจนถึงปัจจุบัน
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิ